สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง 2KIDS Studio
จะไปรับชมฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
อ่ะไป
เดินไปคนไม่ไหวหรอกป๊า
วันนี้ภารกิจอะไร
ก็ไอจะร้อนแล้ว จะร้อนแล้ว
จะถึงที่ไหมเนี่ย
ไปแล้วฮะต้องเดินไปเลยเหรอ
ไปเดี๋ยวเราขอตัววับไปก่อน
ไม่ว้าแบบเดี๋ยวนั่งรถนี่ไป
โอ้ยธนาจะยกปะเนี่ย
อ่ะไป
เขามองเลย ป๊าป๊าไปซักแบบนี้เหรอ
เอ็มอยู่ข้างหน้าเลย
อืม
ดูหลังให้ด้วย โอ้เจ็บ
ก็ป๋าบอกแล้วอย่าเดิน
โอเค
เออเดินเดินเนี่ยซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันจะเดินง่าย
เจ็บ เขาเจ็บมือ
อ่ะทำไมเจ็บมืออ่ะ
ตรงเนี้ย
เอาเหรอ
มือแดงเลย
เดี๋ยวผ้ารองนิดนึงเพราะที่จับ
ไป
มันบางทีมันคมเออเดินเนี่ยถ้าซ้ายขวาแล้วสามัคคีกันนะนับเท้าซ้าย
เฮ้ยจะลน
ซ้ายขวา
จะลน
นับ
ทางโชคดีทางเห็นนะ
นับดิซ้ายขวาซ้ายอย่างเงี้ย
ไปเดี๋ยวเพื่อนไทยเพื่อนอ่ะ ไอ้ที่จับอ่ะ มันอยู่นี่
จะถึงที่ไหมเนี่ย อ้าวเนี่ยไม่พร้อมกันเนี่ย
โอ้ย
หนึ่งสองสามแล้วก็ซ้ายขวาซ้าย
หนึ่งแถมหนึ่งสองสาม
แล้ว เดินขวาซ้าย
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
นับเท้าซ้ายขวาซ้ายวางเอาขึ้นรถ
วางตรงนี้
ครั้งเดี๋ยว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 มันวางได้ไหม
วางตรงนี้ก่อน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้าช่วย โอเคตกลงวางได้นะ
เขาจะมองไหมอ่ะ
มือหนึ่งจับรถมือหนึ่งจับถังนะ โอเคเปล่า
ขอแบบนี้นะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ยิ่งยาก
ว้าย
เห็นไหมล่ะ มือลงพื้นเปล่า
ไม่
รอเดี๋ยวเขามาตามรอบ
ได้ไหม
จับตรงไหนก็ได้อ่ะ
กลัว มาจับ
เดี๋ยวป้านั่งแล้วป้าช่วยจับแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอาผ้าไปที่ไหนอ่ะ
ป๊าป๊าจะนั่งไหนอ่ะ
WASHENJOY
โอเค
Capital
ป๊าป๊าจับตรงนี้นะ
อืม
นี่กำลังขึ้นรถโมลีอยู่
อ๋อหันหลังพูดเหรอ
ออกจากโมลีมา เนี่ย ขึ้นออกจากโมลี
โอเคโอเคแดดเป็นไงแดด
ร้อนเปรี้ยเลย
ร้อนเปรี้ยงอุณหภูมิตอนนี้กี่องศาเนี่ย
ที่25 องศา
25มันเย็นแล้ว40กว่าแล้ว
25
<laughs> อันนี้ซักไหมยัง
ซักไว้แล้ว
ซักอบครับอบครับ
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ้าวถือไป พลา เทมอย่าละ อ้าว
ใส่ตู้เลยครับ
ใส่ตู้เลย เอาเข้าไปใกล้ๆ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 มันกันจะผ้าหล่น อ้าว
น่ารักจังเลย
เอาเข้าไปชิดเลยชิดเลยครับ ชิดเลย เอาหลังมาทำเองเลยนะ แล้วได้ไม่ต้องมา
ปิดตู้ค่ะไม่กล้าออกปิดตู้ค่ะ หยอดเหรียญ
ลองจับดูสิ
ผ้าไปดูซิร้อนไหม
ร้อน
ร้อนตรงเนี้ย ไม่ ร้อนไหม เฮ้ยร้อนไฟร้อน
ร้อนนะสิก็อบให้แห้งให้นี่ไงแทนการตาก
พอจะแห้งปั๊บ ถ้ามันจะหมดเวลาถ้าหมดเวลาแล้วมันจะมี cooling
อ่า
มี cooling ให้
cooling นี่รวมอยู่ในเวลาไหมครับรวมอยู่อ๋อ
ไม่รวมค่ะ ไม่รวม cooling นี่คือประมาณ2 นาทีก็คือทำให้ ผ้าเย็น
17 minute
เอาลมเป่า
ประมาณนั้นค่ะคือทำให้ผ้านุ่มทำให้ผ้าเย็นก็คือทำให้คลี่ ให้คลายก็คือคลายความร้อนออกทั้งหมดเลยแล้วผ้ามันจะนุ่มลื่น ประมาณนั้นนะคะ เครื่องอบพวกนี้คือ ผ้าจะไม่พันกัน ค่ะ
อันนี้เราหยอดตังตู้ไหนสมมุติเราจะใช้ตู้นี้จำได้ไหม
หยอดตามตัวนี้
อ่ะ ผิดแล้วเนี่ย
อะไร
ดูลูกศรสิ ถ้าตู้เราที่ใช้อยู่ต้องหยอดช่องไหน
ท่อนนี้
นี่เทมถ้าตู้นี้มันต้องหยอดนี่มันมีลูกศรชี้อยู่นี่
ถ้าในอันนี้ต้องทำอะไรนี้
ถ้าเมื่อกี้หยอดอันนี้หนูก็ต้องเอาผ้าขึ้นอันนี้มันคนละอันนี้กัน
อ๋อ
อ่านอันเนี้ย
แรก ผ้า มวน
ผ้านวม
ผ้านวมผ้าหมุม
ผ้าห่ม
ผ้าปู
กี่ผืน
1 ถึง 2 ผืน
โอเค
ผ้าปูที่นอน4 ผืน
อืม
เสื้อ ยืด
อืม
40 ถึง 50 ตัว
อ่า
Wow.
ผ้าเช็ด ผม
อืม
50 ถึง 60 ผืน
ผ้าเช็ดผมก็คือของผู้ชายอย่างเดียวดิ ใช่ป่ะ แล้วถ้าของผู้หญิงเขาเรียกผ้าเช็ดอะไร
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดหนูอย่างเงี้ยเหรอ
นี่เหรอเดียว
Watch enjoy.
ใช่
What Enjoy อย่างเดียวนะ
กดได้เหรอ
กดเข้าไป
ไหน What Enjoy นี่เหรอ
มันจะมี 2.4 กับ 5 อันใดอันหนึงได้หมด
มีสองอันอ่ะ เดี๋ยว
แล้วเนี่ยเราก็ให้ใส่ password
What Enjoy
ไปดูใครทำได้
นี่เหรออ่านว่า What นี่อ่านว่า What เดี๋ยว นี่เหรออ่านว่า Watch Enjoy
เหนื่อย
อันไหนก็ได้
กว่าจะได้เข้าเนี่ยหมดเวลาซักผ้าพอดี <laughs> อ่ะ
ถ้ายังไม่รู้เลยพิมพ์ยังไงยังไม่
password ข้างล่างนี้ครับ เทมลองดูซิต่อได้ยังต่อได้ก็กลับพอดี ขึ้นว่าไง รหัสไม่ถูกต้องพิมพ์ไม่ถูกต้องนะสิ
พิมพ์ถูกนะเนี่ย
มันต้อง W ใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ตามนั้นเลยค่ะ
มันต้อง W ใหญ่ด้วย
มีใหญ่มีใหญ่มีเล็กอ่ะ
W ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าพิมพ์ผิดก็ไม่เข้าอ่ะ
ป้าว่าไม่ได้เล่นแล้ววันนี้ จริงแล้วนะ ใจเย็นๆแล้วค่อยๆพิมพ์น้องก็ยังได้เลยนะ
ไหน
เมื่อกี้เทมพิมพ์มาไหนครับ ใช่ ถ้าเป็น W ใหญ่ก็ต้อง W ใหญ่ตัว H ใหญ่ก็ต้อง H ใหญ่
น้องไม่ได้ไหมเนี่ย
น้องเขาได้ก่อนนะเนี่ย น้องเขาได้เล่นไปแล้วเนี่ย ตัว H ใหญ่ก็ต้อง H ใหญ่นะ ได้ยัง ถ้าใจเย็นก็ได้มันก็ได้เล่นพร้อมน้องไปแล้วเนี่ย เสร็จแล้วไปกลับ ตู้หยอดเหรียญด้วย ตู้หยอดเหรียญนะ ไปผ้าเสร็จแล้วครับ วาง แล้วไปเอา
แป๊บเดียวนะถือแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวระวังเตะสายแล้ว iPad หล่นนะครับ
ถือแป๊บเดียวนะ ถือแป๊บเดียวนะ
ไม่ไปไม่อยู่เอาผ้าใส่ถังครับ
ตะกร้ามา
ระวังเตะสายนะ
ยังไม่ยอมให้เราถืองั้นตอนไปพี่ถึงเอาผ้า
โอเค วางจบภารกิจขอบคุณพี่เขาด้วย
ขอบคุณครับ
วางขอบคุณครับพี่เขาด้วย
ขอบคุณ
เจมวาง
ต่อไปป้าไม่ต้องมานะ
โอเค
ช่วย
โอเคนะ
กันหาม
ชัวร์นะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย